สวัสดีค่ะแม่แสงค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ มาตามแนวทางกับแม่แสงค่ะท่านผู้ชมเป็นคลิปที่2ค่ะของงวดวันที่2มกราคม68เนาะค่ะ คุณแม่ว่าฝันแล้วฝันมื้อไรคะคุณแม่
กันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนล่าสุดเลยค่ะ มาตามถึกจังหวะแห้งเนาะค่ะ คุณแม่นี่ ฝันเมื่อคืนสาวนิ้งมาตามมื้อนี้วันที่22เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ค่ะ เว้าสู่ฟังนี่คุณแม่ฝันแนวใดเนาะคะ
แม่ฝันเมื่อคืนนี่ฝันเห็นคนหลายหลาย บ้านนี้ ก็ว่าครูบาสิมาบิณฑบาตแต่ว่าแม่ผัดได้ไปอุ้มบาตรนำครูบา
ค่ะ
ไปอุ้มบาตรบัดนี้ มีคนเอาเขาเอาของมาใส่บาตรให้แม่นะเต็มบาตร เขานั้นเป็นแบบขนมหวานนะเขาใส่ลงในบาตรให้แม่
ค่ะ
เป็นคือเขาเฮ็ดแบบว่าข้าวเหนียวสังขยานะ
อืม
ข้าวเหนียวสังขยาใบเตยนะใส่ในบาตรให้เต็มบาตรแม่ก็อุ้มไป คนนั้นหลายอยู่แต่ว่าแม่บ่ฮู้จักเขานะ
ค่ะ
ฮู้แต่ว่าคนหลาย
อืม
ก่อนสิฝันว่าได้อุ้มบาตรใส่บาตรนั่นกะ ฝันในคืนเดียวนั่นล่ะ
ค่ะ
วันนี้แม่ก็ฝันว่าเด็กน้อยแม่ยิ่ง หากจักไผบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าเด็กน้อยแม่ยิ่ง
ค่ะ
ผัดในความฝันว่าคือจังว่าแม่นลูกแม่นหลานเจ้าของนี่ล่ะ
อืม
มันมานอนเฮียงข้างแม่นะ มันว่านอนเฮียงข้างแม่ เด็กน้อยผู้หญิง
ค่ะ
อายุประมาณ4 5 ขวบแหละ
ค่ะ
4 ขวบ 5 ขวบเด็กน้อยก็ลงไปตะหัก
อืม
บ้านนี้มานอนบ้านแม่ก็นอนนี้เนาะนอนจังซี่มันก็มานอนเฮียงจังซี่ บ้านนี้ผู้หนึ่งมานอนนำอีกบ้านเด็กน้อยไม่ยิ่งคือกันอีกบ้าน
โอ้
เด็กน้อยก็รุ่นเดียวกันอีกบ้าน
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงคือกันอีก บ้านนี้มานอนเฮียงข้างแม่ทางนี้บ้านนี้แม่อยู่กลางบ้านนี้
ค่ะ
ก็เลยว่าอ้าว นี่หยังล่ะคือมานอนอันเฮียงยาย ทั้งสองคนสามคนยายอยู่กลางว่ะ
ค่ะ
แน่เบิ่งทางนี้ก็ผู้หญิงแน่เบิ่งทางนี้ก็ผู้หญิงนะในความฝันนะ อ้าวแม่ก็เลยว่า ในความรู้สึกหันว่ามันเป็นหลานทั้งสองคนนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็คิดว่าไอ้หลานกูคือยังไงเบิดแล้วหากจะว่าในความฝัน จิตสำนึกว่านั้น มันกับหลานคือกันน่ะนะ
อืม
ว่าให้นอนนำแน่ยายมันว่า
ค่ะ
ผู้หนึ่งก็นอนลงนี่ผู้หนึ่งก็นอนนี่เอานอนนำกันนอนนำกันอย่าตีกันเด้อยายเลยว่าจังซี่
อืม
ในความฝันนะ
ค่ะ
มันสิเป็นจังไดฝันแบบนี้
ขอถามคุณแม่เนาะค่ะ อันนี้ฝันจบเลยแม่นบ่คุณแม่
จบแล้ว
ค่ะ บัดนี้สิถามคุณแม่ ตัวนี้นี่ฝันก่อนสิใส่บาตรได้อุ้มบาตรบ่หรือตัวใด
ตัวอุ้มบาตรเนี่ยฝันเห็นที่หลังฝันที่หลังตัวเด็กหน่อยมานอนน้ำฝันก่อน
อ๋อ คุณแม่ฝันในคืนเดียวกันเนาะค่ะ
มันฝันในคืนเดียวกันล่ะต่อเลย
ฝันในคืนเดียวกันเนาะค่ะท่านผู้ชมแอดสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะฝันในคืนเดียวกันแต่ว่าคุณแม่ฝันว่าเด็กน้อยมานอนนำนี่ฝันก่อนเนาะค่ะ
แม่น
ฝันก่อนแล้วก็มาฝันว่าได้อุ้มบาตรเขามาใส่บาตร
แม่น แม่น
ข้าวเต็มบาตรค่ะเทิงข้าวเทิงขนมแม่นบ่คะ
ได้อุ้มบาตร อุ้มบาตร แม่น
บ้านสิขอถาม คุณแม่เนาะค่ะ คุณแม่ฝัน ที่แรกนี่เอาฝันที่แรกซะเนาะฝันที่แรกนี่ฝันเห็นเด็กน้อยมานอนนำนี่
แม่น
คุณแม่คิดว่าเป็นเลขตัวใด
ห่วยเด็กหน่อยเนาะหน่อยก็หนึ่งเลขที่มาหนึ่งอีกบ่จังว่าแม่ว่า
เด็กน้อยก็หนึ่ง
ย่านมัน12หรือ21มาอีกเด้อ
คุณแม่คิดว่า1221
เพราะว่าเด็กหน่อยสองคนเนี่ยไม่ยิ่งบ่12กับ14นะ
บ่143บ่คุณแม่
จังว่าเด็กหน่อยไม่ยิ่งมันก็แนะนำไม่ยิ่งเนาะ
ค่ะ
มาเนี่ยมันสองคนกะ อาจจะเป็นหนึ่ง มันหันมันออก21บาดนี้มันอาจสิบ่ออกตรงๆ12หรือ14ก็เป็นได้ หรือ144ก็เป็นได้
ผู้หญิงสามคนคุณแม่ผู้หญิงสามคนผู้หญิงนี่นามหยังคุณแม่
แม่นแม่น เพราะว่าไม่ยิ่งแล้วมันน้ำสี่เนาะ
ค่ะ แต่ว่าผู้หญิงนอนเรียงกันสามคน สิบ่ 143บ่คุณแม่
นอนนำกัน ก็จังว่านั่นติล่ะ มันจะเอาหนึ่งมันจะเอาสามมาอีกอยู่ใด เลขนี่
เลขสามตัว143มักบ่ ตัดกับหมุนอยู่ในหัน
แม่นตัดกลับหมุนอยู่หัน143
ค่ะ
กับ12
กับ12เนาะคุณแม่12บ่ถิ่มเพิ่นว่าเทื่อมาอีกค่ะ
แม่นแม่น แม่นบ่ถิ่ม 12
12หรือสิ11ก็เป็นไปได้เนาะเด็กน้อยนอ่นเฮียงกันค่ะ
แม น
เป็นได้สองแบบเนาะถ้าฝันเห็นเด็กน้อยสองคนค่ะเด็กน้อยสองคนบ่11กับ12เนาะค่ะแต่ว่าสามตัวคุณแม่ให้กันไว้ก็คือ143เนาะ
มันเป็นได้สองแบบ แม่น แม่น
เลขสามตัวบานนี้อายุของคุณแม่จักปี
63
63ย่างบ่
กะย่าง64แต่มันบ่ทันเต็มถ้าที่ว่าตีเป็นเลขซื้อเป็นเลขเราต้องซื้อเต็มๆก่อนเราจังมาขึ้นว่า64นำ
ค่ะ อายุของคุณแม่นี่63อย่าง64เนาะ
แม่น
ค่ะ บ้านนี้สิมาถามฝันที่สองเนาะฝันที่สองนี่คือฝันหลังจากฝันเห็นเด็กน้อยแล้ว
แล้วก็ฝันต่อเลยอีก
ก็มาฝัน อุ้มบาตร
แม่น
ฝันเห็นพระแล้วก็ฝันว่าได้อุ้มบาตร
ฝันเห็นพระ ได้อุ้มบาตรบาตรเนี่ยคนมาใส่บาตรบาตรเนี่ย คนมาใส่บาตรให้แม่เนี่ยบ่แม่นพระได้บาตรเนี่ยเป็นผู้ชายเฒ่าๆมาใส่บาตรให้
อืม โอ้
เพิ่นนั่นเพิ่นเป็นอาจารย์คนผู้ใด
ในความฝันอืม
เพิ่นเป็นอาจารย์ผู้ใด
ค่ะ
ในความฝันนะ เพิ่นเอามาใส่ให้แม่ล่าสุดสุดท้ายมันสิเป็นขนมหวานขนมสังขยาใบเตย
อืม
ข้าวก้อนบักใหญ่เพิ่นมาใส่บาตรให้แม่เต็ม
ค่ะ อืมเป็นผู้เฒ่า
บาตรพ่อวอแม่นเป็นผู้เฒ่า
คุณแม่อาจสิได้โชคใหญ่ก็ได้เนาะค่ะ ในงวดนี้เนาะค่ะ อาจจะมีโชคเข้ามาค่ะ
จังว่า
แต่ว่าตัวเลขแนวทางบัดนี้ ในฝันนี่คุณแม่สิตีให้ตัวใด
แนวทางในฝันนี่บ่บาทมันก็เป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
แม่อุ้มบาทอุ้มจังซี่มันสิเป็น50บ่มือก็อุ้มเอาจังซี่เอาแปลเบิ่ง
พระนี่น้ำแปดเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
พระนี่ถ้าคุณแม่ฝันเห็นพระสิเป็นแปดทุกเทื่อเนาะค่ะถ้าแม่แสงฝันเห็นพระเพราะว่าแอดเคยมาตามเนาะค่ะสาวนิ้งนี่เคยมาตามคุณแม่หลายรอบเนาะค่ะถ้าฝันเกี่ยวกับพระนี่สิเป็นแปดเนาะค่ะถ้าสำหรับคุณแม่
แม่นแม่น
พระนี่เป็นแปดคุณแม่นี่น้ำสี่หรือน้ำเก้า
คนเฒ่าเนาะ
คุณแม่นี่อายุ60กว่าเนาะค่ะสิตีเป็นน้ำสี่ก็ได้หรือสิตีเป็นน้ำเก้าก็ได้เนาะน้ำของผู้หญิงนี่น้ำสี่น้ำของผู้เฒ่านี่น้ำเก้าบาทนี้อุ้มบาทบาทนี่เป็นวงกลมจังได้ก็ต้องเป็นศูนย์
บาทมันเป็น กลมๆ
ค่ะ
จั่งใดก็มาศูนย์
สิว่า
กลมๆ
8 890หรือ840บ่เป็นไปได้บ่
ก็อาจสิเป็นไปได้
ค่ะหรือบ่สิถ้า890ก็สิพ่วงใส่กับผู้เฒ่าที่มาใส่บาตรพร้อมเพราะว่าผู้เฒ่าน้ำเก่าใส่บาตร
แต่ว่าแม่นพระอยู่แต่ว่าหากตอนมาใส่บาตรบ่เห็นพระใด
ค่ะ
ตอนมาใส่บาตรให้แม่คนหลายหลายแต่ว่ามันเฒ่าผู้ชายมาใส่บาตรให้แม่
ค่ะ แม่นี่เป็นคนอุ้มบาตรเนาะ
แม่น
หลังจากได้อุ้มบาตรแล้วพระหายไปเลย
หายไปเลยบ่เห็น
แล้วมีผู้เฒ่าผู้ชาย
เฒ่าผู้ชายเอาของมาใส่บาตร
เป็นคนเอาของมาใส่บาตรให้ อืม
ในความรู้สึกนั่นอันอุ้มบาตรนั่นของเต็มจนหนัก
ค่ะ อาจสิเป็น890ก็ได้เนาะคุณแม่เนาะหรือ840หรือ940
ก็สิเป็นไปได้
ค่ะถ้าให้คุณแม่ตีให้คุณแม่สิให้ตัวใดตามที่คุณแม่มักเลย
ถ้าให้แม่ตีบ่เนาะบาตรมันก็เป็นศูนย์เนาะ
ค่ะ
ผู้เฒ่าก็เก้าผู้แม่นี่ก็เฒ่าเนาะมันก็สิ409ก็ว่าได้
คุณแม่สิให้409มัก409แม่นบ่
แม่นแม่น
อืม
มันอาจสิเป็น409ก็ได้
ค่ะ เลข3ตัวให้ 409ให้ซ้ำนี่บ่หรือว่า
แม่น ให้ซ้ำนี่ล่ะ
ให้ซ้ำนี่เนาะค่ะ
แล้วแต่ FC เพิ่นสิตีเอาเป็นไปกว่านั้น
นอกเหนือจากนั้นให้ท่านผู้ชมทางบ้านตีเอาเนาะ
แม่น
ค่ะ ขอถามเพิ่มเติมเนาะค่ะ ในคลิปแรกที่มาตามเนาะค่ะในคลิปแรกที่มาตามคุณแม่ว่า มีผู้หญิงถือปลาเขามาให้เนาะค่ะ
อืม
แล้วมี FC เพิ่นถามเขามาเนาะค่ะฝากถามเขามาว่า ขี่รถนี่ เห็นเลขทะเบียนบ่
บ่เห็นบ่เห็นเลขทะเบียน เพราะว่าแม่นั่นยืนอยู่โฮมติ๋ว แม่มาเห็นเพิ่นหิ้วถุงปลามาล่ะ
แต่ว่าหูแต่ว่าขี่รถมาแม่นบ่คุณแม่
แต่ ฮู้แต่ว่าเพิ่นขี่รถหากแต่ว่าในความฝันน่ะแม่บ่เห็นรถเพิ่น
บ่เห็นรถเนาะค่ะ
บ่เห็น
ค่ะ แล้วก็อายุนี่ก็หูอยู่แม่นบ่ว่าเพิ่นอายุจักปี
อายุเลาเนี่ยสิประมาณ48
48 ปีเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะแอดก็ได้ถามคำถามให้ FC แล้วเนาะค่ะเพราะว่าค้างเพิ่นไว้เนาะค่ะ คลิปที่2ก็มาตามความฝันของคุณแม่เนาะค่ะแล้วก็มาถามคำถามที่ค้างไว้นำ ก็ นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักชอบตัวใดก็จัดตัวนั้นค่ะเป็นแนวทางให้เนาะค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่
มีซ้ำนี่เนาะ
จ้า
ค่ะงวดที่ผ่านมาคุณแม่เขา3โตค่ะท่านผู้ชม2โตกับเขาเนาะค่ะ งวดนี้ขอให้มา3โตอีกคือเก่าเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ขอให้มันหมานปังๆอีกค่ะค่ะขอบคุณแม่แสงได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่แสงค่ะในงวดวันที่2มกราคม68นี่ค่ะคลิปนี้มาตามคุณแม่เป็นคลิปที่2ความฝันที่2เนาะค่ะ ในความฝันนี่คุณแม่เพิ่นฝันอยู่2เทื่อในคืนเดียวเพิ่นว่าค่ะ เทื่อแรกนี่ในความฝันนี่ฝันว่า เห็นเด็กน้อยเพิ่นว่า มานอนนำเพิ่นว่าค่ะที่แรกมาผู้หนึ่งเพิ่นว่า นอนเฮียงข้างเพิ่นเนาะค่ะ แล้วก็สักพักหนึ่งมีผู้สองตามมาเพิ่นว่า มานอนเฮียงข้างคือกันเรียงกันเลยเพิ่นว่าค่ะ คุณแม่นี่นอนกลางเพิ่นว่าเด็กน้อยนี่นอนประกบ ขอกเพิ่นว่าค่ะ ฝั่งนี่เป็นเด็กน้อยทางกลางเป็นคุณแม่แล้วก็อีกฝั่ง ทางหลังนี่ก็เป็นเด็กน้อยเพิ่นว่าค่ะ ประกบเลยเพิ่นว่าค่ะเด็กน้อยสองคนเนาะค่ะเป็นผู้หญิงเบิดทั้งสองเพิ่นว่านอนประกบเพิ่นเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะแล้วมาฝันที่สองบัดนี้ฝันต่อกันมาอีกเพิ่นว่าค่ะ ฝันว่า เห็นครูบามาบิณฑบาตเพิ่นว่าค่ะแต่ว่าแม่แสงนี่ ถ้าเป็นคนถือบาตรเพิ่นว่าค่ะ เป็นคนถือบาตรแล้วมีผู้เฒ่ามาใส่บาตรให้แม่แสงเพิ่นว่าใส่ข้าวแล้วก็ใส่ขนมเพิ่นว่าเป็นขนมหวานเพิ่นว่าค่ะ จนว่าเต็มบาตรเพิ่นว่าค่ะ จนเต็มบาตรเลยเพิ่นว่าอาหารการกินนี่เต็มบาตรเลยเพิ่นว่าค่ะ แต่เป็นผู้เฒ่าผู้ชายเนาะค่ะมาใส่บาตรให้เพิ่นเพิ่นว่าค่ะแม่แสงนี่อุ้มบาตรเพิ่นว่าค่ะฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะแม่แสงก็เลยให้แนวทางมาเนาะค่ะก็คือ143เนาะค่ะเป็นเลขดีจากฝันเนาะค่ะ1นี่ตีมาจากเด็กน้อยเนาะค่ะ4นี่ตีมาจากแม่แสงเนาะค่ะแม่แสงนี่น้ำ4เพิ่นว่าค่ะแล้วก็3นี่ตีมาจากเด็กน้อยกับแม่แสงร่วมกันเป็น3คนเพิ่นว่าค่ะเพราะว่าน้ำผู้หญิงเนาะค่ะมีผู้หญิง3คนนอนเรียงกันเนาะค่ะ143เลข3โตตีจากฝันค่ะแล้วก็14เนาะค่ะตีจากฝันเพิ่นว่าเด็กน้อยนี่น้ำ1เพิ่นว่าค่ะผู้หญิงน้ำ4เพิ่นว่าค่ะตีเป็น14เลข2โตเนาะค่ะ11เนาะค่ะตีจากฝันเด็กน้อย2คนอาจสิเป็น11ก็ได้เพิ่นว่าค่ะแล้วก็12เพิ่นว่าเป็นเลขตีจากฝันคือกันเนาะค่ะเด็กน้อย2คนเพิ่นว่าอาจสิเป็น12เพิ่นว่าวงกลมให้เนาะค่ะเน้นเนาะค่ะถ้าวงกลมให้หมายถึงว่าเน้นแล้วก็มักเนาะค่ะ แล้วก็63เนาะค่ะ63อย่าง64นี่เป็นอายุของแม่แสงเองเนาะค่ะแม่แสงนี่อายุ63อย่าง64ปีเพิ่นว่า เป็นหยังจังเอาอายุนำเนาะค่ะเพราะว่าแม่แสงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้อุ้มบาตรเนาะค่ะแล้วมีผู้เฒ่ามาใส่บาตรให้เพิ่นเพิ่นว่าบ่แน่เนาะค่ะ อาจสิมาอายุก็ได้เพิ่นว่าค่ะแล้วก็ฝันว่าเด็กน้อยนี่มานอนนำมาขอนอนนำเนาะค่ะ ติดอายุไว้นำเพิ่นว่า63อย่าง64ปีค่ะแล้วก็เลข3ตัวอีกคุ้มหนึ่งเนาะค่ะ409เพิ่นตีให้จากฝันค่ะเพิ่นว่า แม่แสงนี่เป็นผู้หญิงเพิ่นว่าน้ำ4เพิ่นว่าแล้วก็บาทนี่เป็นกลมๆเพิ่นว่า น่าจะเป็น0เพิ่นว่าค่ะเก้านี่ตีมาจากผู้เฒ่าเนาะค่ะผู้เฒ่ามาใส่บาตรเพิ่นว่าค่ะ แม่แสงตีให้เลข3ตัว409เนาะค่ะเป็นแนวทางในงวดวันที่2มกราคม68นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่แสงสุขหูสุขคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้เลือกเอาตัวใดที่เจ้าของมักค่ะค่ะแต่คลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ